สวัสดีครับ พบกับ EngineerBaanbaan อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำคำสั่งพื้นฐานนะครับของ PLC นะครับ ที่จำเป็นต้องรู้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับคำสั่งพวกนี้ก็จะใช้กับทุกๆยี่ห้อนะครับ ถ้ารู้คำสั่งพื้นฐานเราก็จะสามารถรับงานพวก ไอ โอ ง่ายๆได้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นของค่าย Mitsu แล้วกันนะครับ เป็น เอฟ เอ็กซ์ เป็น PLC เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ก็ใช้โปรแกรม จี เอ็กซ์ Work สอง แล้วกันนะครับ ผมเปิด จี เอ็กซ์ Work สาม นะครับ แล้วก็มาเปิด จี เอ็กซ์ Work สอง ใน จี เอ็กซ์ Work สาม อีกทีนะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนค่า timer counter นะครับ ด้วยสวิตช์ภายนอกนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้จอนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะทำยังไง จี เอ็กซ์ Work สาม ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เปิดตรงนี้นะครับ เป็น จี เอ็กซ์ Work สอง เพื่อจะใช้กับ ซี พี ยู เอฟ เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าใครจะเปิด จี เอ็กซ์ Work สอง เลยก็ได้นะครับมาแล้วนะครับ Work สาม ผมก็ปิดได้เลย เลือก New Project นะครับ เอาเป็น เอฟ เอ็กซ์ นะครับ รุ่น Simple นะครับ สาม อะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ ผม X จี เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ สาม เลือก ซี พี ยู อะไรดีครับ เอฟ เอ็กซ์ สาม ก็ได้ สาม สาม ยู แล้วกันนะครับ ก็เป็น ladder แล้วเราก็จะมาลองเขียนโปรแกรมง่ายๆกันดูนะครับ แล้วก็ simulate ดูนะครับ อ่า เริ่มต้นนะครับ คำสั่งก็จะมี set reset timer counter แล้วก็ move นะครับ แล้วก็ contact N O N C แล้วก็ contact อ่านขอบขาขึ้นขอบขาลงนะครับ มาดูแรกก่อนเลย อันนี้ก็เป็น contact ธรรมดานะครับ อันนี้ผมให้เป็น เป็น เอ็กซ์ โอ นะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ ถ้าเราจะใส่คอมเมนต์นะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ เราก็โอเค มันก็จะขึ้นคอมเมนต์ให้เรานะครับ เป็น start นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราจะโชว์คอมเมนต์นะครับ เราก็ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ เราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ device comment ลองติ๊กดู เห็นไหมครับ ถ้าตัวนี้ล่ะ โดยผมจะให้เมื่อ เอ็กซ์ ศูนย์ start นะครับ แล้วก็ไป on bit นะครับ on ค้างเสร็จปุ๊บ แล้ว timer ทำการนับนะครับ นับแล้วก็ counter จะนับจำนวนรอบของ timer อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อครบกำหนดของ counter นะครับ ให้เขา reset นะครับ อันนี้จะใช้คำสั่ง set นะครับ ตัว เอฟ แปด set อะไรครับ เราจะ set เป็น M ก็ได้นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมใช้เป็น วาย ศูนย์ เลยนะกัน set ว าย ศูนย์ ว าย ศูนย์ ให้เป็น run แล้วกันนะครับ เป็น run ตัวนี้เราต้องใส่เป็นขอบขาขึ้นนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นขอบขาขึ้นนะครับ ถ้าใช้กับคำสั่งพวก set reset นะครับ มันจะได้ไม่ค้างสถานะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบขาขึ้นนะครับ ขอบขาขึ้นก็คือเมื่อมีไฟทริกเข้ามานะครับ ถึงจะแช่เข้ามามันก็จะอ่านแค่สัญญาณอันเดียวนะครับ สัญญาณติ๊กเดียวนะครับ อันนี้ให้เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็พอ วาย ศูนย์ ทำงานนะครับ เมื่อ วาย ศูนย์ ทำงาน วาย ศูนย์ ทำงาน ก็ให้ timer นะครับ ให้ timer ทำงานนะครับ ที ศูนย์ เค นับเท่าไหร่นะครับ ถ้าสิบนี่คือสิบวิหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องลองดู time loop timer เฉยๆก็ได้นี้ basic ง่ายๆเลยนะครับ แล้วทีนี้ เมื่อที่ timer ทำงานนะครับ timer ทำงานหนึ่งครั้ง ให้นับนะครับ ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นขอบขาขึ้นนะครับ ถ้าเป็นการนับ เป็นตัว นี้เหมือนกันนะครับ ให้เป็นขอบขาขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาคอย counter มา เป็น ซี ศูนย์ ก็ได้นะครับ ง่ายๆ นับเท่าไหร่ครับ K นับสามรอบแล้วกันนะครับ K สาม เขา เขาลูป เดี๋ยวผมย่อลงนิดนึงนะครับ มันใหญ่ไป เอา เจ็ดสิบห้า อ่า ประมาณนี้ เมื่อนับเสร็จนะครับ เมื่อนับเสร็จก็ให้ reset เลยนะครับ Copy ตัวนี้มาก็ได้นะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นับเสร็จก็คือ counter counter ศูนย์นะครับ ตัวนี้ให้เป็น C ศูนย์ C ศูนย์ อันนี้ขอบขาขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ทีนี้ปุ๊บ อันนี้ต้องเป็นคำสั่ง reset นะครับ reset คือ เอฟ แปด อาร์ เอส ที นะถ้าจะไม่สิ จะไม่ผิดปุ๊บ อาร์ เอส ที วาย ศูนย์ นะครับ reset ก็คือการปิดตัวนี้ทำให้ตัวนี้ดับนั่นเองนะครับ ซี ศูนย์ ซี ศูนย์ ทำงาน timer หนึ่ง เราต้องเอามาตัดตัวนี้ด้วยนะครับ พอนับเสร็จก็ให้ตัดนับใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที หนึ่ง เฮ้ย ที ศูนย์ นะครับ ขออภัย นับเสร็จก็ตัดมันเองนั่นแหละนะครับ ต้องดูก่อนว่ามันมันจะนับให้ก่อนหรือเปล่านะ ถ้ามันตัดก่อนที่จะนับก็ไม่ได้นะครับ มันต้องมานับก่อนถึง ถึงจะตัด timer ออกนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน อ่า เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ compile หรือว่า rebuild all นะครับ อ่า เรียบร้อย ถ้าเป็นสีแบบนี้ก็ได้ อย่าลืมเซฟด้วยนะครับ เซฟไปไหนก็ได้นะครับ ไฟล์ basic แล้วกัน basic ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เซฟไปหน้าจอนะครับ ตรงนี้ ทีนี้เรามาลอง test ดูนะครับ ถ้าจะให้ดีตรงนี้ต้องใส่ไอ้นี่ด้วยนะครับ ใส่ contact เอ็น ซี ของตัวมันเนี่ย เพื่อที่กัน กันทำงานซ้ำนะครับ บิวอีกทีหนึ่ง ก็เซฟ โอเค อันนี้ในกรณีที่เป็น push button switch นะครับ เรา นิยมใช้เป็นขอบขาขึ้นนะครับ แนะนำ นะครับ แล้วก็ใช้ร่วมกับคำคำสั่ง set นะครับ simulate ครับ เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะนับให้ไหมตรงนี้ ถ้าไม่นับอาจจะต้องเอาขึ้นข้างบนนะครับ อันนี้ complete ก็ปิดได้เลยครับ simulate มามาแล้ว อันนี้ reset ดับอยู่ on debug จะไม่ได้ว่ามันเป็น เป็นวิหรือเป็น millisec นะครับ ตัวนี้เป็น sec หรือ millisec เดี๋ยว กด on ปึ๊บ สอง สาม อ่า reset ไปแล้ว อ่า เราใหม่ เรา on อีกทีจะไม่ได้นะครับ เราต้อง off ก่อน ถ้าเรา on อีกทีปึ๊บ อ่า ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรา on ไปสามรอบแล้ว เนี่ย on ไปสามรอบแล้ว ทีนี้เราต้อง off ก่อน ปึ๊บ อ่า มี off แล้ว off เสร็จปึ๊บ เราถึงจะ on อีกทีได้ ปึ๊บ น่าจะเป็น millisec นะครับ ตรงนี้ อืม ไม่หยุดเลย ไม่หยุดเพราะว่า เดี๋ยวนะ C สาม <coughs> counter เรายังไม่ reset นะครับ โอเค ตอนนี้ counter มันเต็มอยู่ สาม อยู่ เราต้อง reset counter ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน อ่า ก็ reset y ศูนย์ แล้วก็ ให้ให้ y ศูนย์ อ่ะ ได้ใช้ขอบขาลงแล้วทีนี้ ต้องให้แน่ใจก่อนว่า y ศูนย์ ดับนะครับ insert row นะครับ เราจะเพิ่มแถว เดี๋ยว เอาเครื่องมือออกมาก่อนนะครับ เครื่องมือมันหาย โอ้ ตัวสำคัญ ไปหลบอยู่ในนู้น อ่า นี่ครับ นี่ read only write mode monitor mode นะครับ Monitor write mode ไม่ดีกว่า ช้าครับ no นี่ เอา write mode นี่แหละ อ่ะ ก็ใส่ขอบขาลงนะครับ พอ y ศูนย์ดับนะครับ ก็ให้ reset counter ไปได้เลยนะครับ reset counter reset คำสั่งนี้ rst c ศูนย์นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ที่ที่ผมไม่เอา C ศูนย์ เพราะว่าที่ผมไม่เอา C ศูนย์ มาดับนี้เพราะว่าถ้ามัน reset อ่าถ้า C ศูนย์ ทำงานแล้วมันมา reset counter ก่อนเนี่ย Y ศูนย์ มันก็จะไม่ดับนะครับ ต้องเรียงลำดับความสำคัญให้ดีนะครับ คือมันก็ใช้ได้หลากหลายนะครับ ทีนี้ปึ๊บปึ๊บครบแล้ว เดี๋ยวผมเพิ่มตรงนี้หน่อยมันไวไปนะครับ สิบนี้คือหนึ่งวินะครับ เอาหนึ่งวิแล้วกัน timer หนึ่งวินับสามรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวขยายนิดนึง zoom in เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ อ่าเก้าสิบใหญ่ไป จะให้เห็นทั้งหมด อ่า นี่นะครับ ทีนี้พอ อันนี้เสร็จเรากด save สิ กด save อ่า save ยังไม่ได้นะครับ ต้อง compile ก่อนค่อยกด save ถ้าเรากด yes นี่คือที่เราแก้ไปเมื่อกี้จะหายหมดนะครับ กด no ไปก่อน อ่า ก็ rebuild ก่อนนะครับ Control S กด save นี่นะครับ อ่ะทีนี้ simulation อ่าปิด close complete แล้วนะครับ close มาแล้ว อ่าทีนี้ on debug นะครับ modify ค่า อันนี้ไว้นี่ไม่สำคัญ นี่ on ครับปึ๊บนับ นับสิบนับสอง นับสามเสร็จ reset อ่า เสร็จแล้วเราก็ off นะครับ ถึงจะ on ใหม่ได้นะครับ เราต้อง off ก่อน ทีนี้ on y ศูนย์ทำงานนับไปแล้วก็เริ่มใหม่นะครับ อ่าเมื่อครบสาม loop ไม่ลืมนับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยนะครับ อ่า ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนค่าตัวนี้กันนะครับ ค่า timer counter นะครับ โดยที่เราจะ ไม่ต้องตั้งที่จอนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง fix ค่านะครับ แต่อาจจะ fix แหละนะครับ fix fix เป็น ไม่เยอะมากครับ เราจะใช้สวิตช์นะครับในการ ในการอันนี้ค่าในการป้อนค่าเข้าไปนะครับ โดยใช้สวิตช์ร่วมกับคำสั่ง mov ค่าเข้ามาที่ timer counter นี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ write mode ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น data ใช่ไหม d d สิบ d สิบ time set อันนี้ เหมาะสำหรับ ที่เราจะแก้ค่าไม่เยอะนะครับ แก้เล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะมีแค่ สองสาม ค่า อย่างเงี้ยนะครับ ใช้สวิตช์ เป็นตัวสับ ค่าเข้ามาโยนค่าเข้ามาที่ Data Memory นะครับ อันนี้เป็น ดี ยี่สิบ เขา เขา set นะครับ ตัวนี้ก็รีวิวไปก่อน เซฟนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาคำสั่ง mov มาใส่นะครับ เอาใส่ตรง ข้างล่างมันนี้แล้วกัน insert อยู่ใน นี่ insert เป็น insert row นะครับ ใช้ตรงนี้เป็น contact no ให้เป็น x x หนึ่งแล้วกัน x หนึ่งคือ select L E C T select timer นะครับ select timer แล้วก็ move นะครับ mov move ค่า d move ค่า อืม เป็นเท่าไหร่ เอายี่สิบห้านะครับ move k move อ่า move k สิบห้านะครับ k สิบห้า อาจจะเป็นการแบบว่าเลือก size เลือก size product อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบไม่ต้องไม่ต้องซับซ้อนมากนะครับ แต่เราก็ต้อง fix ค่าไว้นะครับ ให้เป็น d เท่าไหร่ d สิบ โยนค่าเข้าไปให้มันนะครับ ถ้าตัวนี้ on ให้เป็น สิบห้า โทน C นะครับ ผม copy มาอีกอันหนึ่ง ถ้าตัวนี้ off นะครับ นะถ้าตัวนี้ off ถ้า off ก็นี่นะครับ ถ้าตัวนี้ off อยู่ให้เป็น สิบ โยนค่า สิบ เข้าไปนะครับ นี่ทำตัวอย่างให้ดูแค่ timer แล้วกันนะครับไอ้ counter คง counter ก็เหมือนกันนะครับ counter ก็เหมือนกัน ใช้งานเหมือนกันเลย เดี๋ยวมันจะเยอะไปนะครับ rebuild ครับ Control S อ่าทีนี้เราก็ save simulate ครับ จะได้ดูค่านะครับ เรียบร้อยปุ๊บ debug debug คลิกขวานะครับ debug modify อ่าตอนนี้ ตอนนี้ timer เรามีค่าเป็น สิบ นะครับ ตอนนี้ timer เป็น สิบ ถ้าเรากด เอ็กซ์ หนึ่ง timer เราจะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง timer เราจะเป็น สิบห้า นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง on ปึ๊บ เห็นไหมครับ อันนี้คือค่า timer ทีนี้เราก็มารันดู มันก็จะนับเป็น สิบห้า millisec นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ Reset ไป เดี๋ยว off ใหม่ on มันต้องนับสามรอบสิ อ๋อ ตรงนี้เราไม่ได้ fix เราไม่ได้ป้อนค่าให้มันนะครับ ตรงนี้ เราต้อง แก้ตรงนี้ก่อน Write mode เอาสามรอบเหมือนเดิม เค สาม นะครับ เมื่อกี้ว่าจะจะโยนค่าเหมือนกัน แต่ว่าเออ โยนให้ดูอันเดียวก็พอนะครับ โยนแค่ timer ให้ดูนะครับ ทีนี้ก็ compile อีกรอบหนึ่ง rebuild อีกรอบหนึ่ง save simulate ครับ close debug นะครับ เราลองลองที่ timer นับ นับสิบก่อนนะครับ สิบก็คือหนึ่งวินะครับ หนึ่ง สอง สาม counter เท่าเดิมนะครับ อ่าเรียบร้อย อันนี้หนึ่งวิ อันนี้ หนึ่งจุดห้า วินะครับ ทีนี้เราก็จะมา on ตัว เอ็กซ์ หนึ่ง ก่อนนะครับ on ปุ๊บ timer เราก็จะเป็น สิบห้า แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มา on สวิตช์ สิบ สิบห้า สิบห้า สอง สิบห้า สาม นะครับ reset เรียบร้อยก็ปิด ก็เปิดใหม่นะครับ อันนี้ก็ เป็นตัวอย่างนะครับ การทำงานเป็น loop นะครับ ของ PLC mitsu นะครับ กับโปรแกรม จี เอ็กซ์ Work สอง นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ สำคัญนะครับในการโยนค่าพวกนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมีจอนะครับ แต่ว่าเราต้อง เอ่อ ต้อง test แล้วก็ fix ตัวเลขให้มันแบบ ให้มันพร้อมใช้งานนะกับเครื่องจักรของเรานะครับ ก็คลิปนี้ก็มาสาธิตการ ใช้งานให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับนำไปประยุกต์ใช้ลองดูนะครับ สำหรับ EngineerBaanbaan วันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ